สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Toonhua channel นะคะ วันนี้มาแบบเต็มยศนะคะ ก็วันนี้หนึ่งจะพาทุกๆคนนะคะไปเที่ยว City Center นะคะ ก็คือ City Center ของเมือง Coventry นั่นเองก็ในใจกลาง town เนาะ ก็ช่วงนี้เขามีการปรับทัศนียภาพจริงๆอ่ะเขาปรับมาเป็นปีๆแล้วนะคะ ก็ประมาณ สอง ปีแล้วแหละ ตั้งแต่ช่วงที่ไวรัสระบาดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือธงสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลเมือง Coventry นะคะ ก็คือ Lady Godiva นะคะ นั่งอยู่บนหลังม้า มีตำนานเล่ามานะคะ ก็เดี๋ยวว่างจะเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่เขาปรับทัศนียภาพเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพูดสัญลักษณ์ก็คืออะไร ก็คือวิหาร Coventry นั่นเองนะคะ ก็คือจะจะมีน้ำตกขั้นบันไดเล็กๆทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เราสามารถนั่งได้นะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ จะมีต้นไม้ดอกไม้ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปลายซัมเมอร์แล้วนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ฟังเสียงน้ำตกมันก็รู้สึกผ่อนคลายเนาะ ถึงแม้จะเป็นน้ำตกเล็กๆ เสียงน้ำก็ค่อนข้างดังเหมือนกันนะคะ ฟังเสียงน้ำไหลเป็นการผ่อนคลายได้ดี เห็นดอกหญ้านี้แล้วน้ำตาจิไหลคิดถึงบ้าน ดอกหญ้าที่ยังสวยเนาะ มันเหมือนดอกหญ้าบ้านเราเนาะ ก็เลยแบบว่าเออคิดถึงบ้านจังเลยเวลามองดอกหญ้าแบบนี้ ลมก็พัดเอื่อยๆเบาๆ ว่างๆนะคะ จะพาไป Cat Cafe ดูน้องเหมียวกลับบ้านก่อนนะคะ อันนี้เดินทางผ่านก็แวะมาดูว่าจะเห็นน้องเหมียวไหมบ๊ายบายค่ะ